สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ break แล้วก็ continue เรามาดูโปรแกรมนี้กันก่อนครับ มันก็จะ print อ่าศูนย์ถึงเก้ามา ถ้าสมมุติว่าผมไม่ต้องการให้ print ที่เหลือหลังจาก ห้า นะครับ ผมก็สามารถใส่ condition เข้าไปว่า if i is equal to six ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ก็ทำการ break หมายความว่าถ้าสมมุติว่า i มันเท่ากับ หก เนี่ยครับ มันจะทำการ break break ตรงนี้หมายความว่าออกจาก for loop ทั้งหมดเลยครับ มันจะไม่สนว่า i มันจะน้อยกว่า สิบ หรือ i มันจะบวกไปอีกเท่าไหร่ก็ตามครับ มันก็จะออกออกมา เห็นไหมครับ พอ หก ปุ๊บ มัน break ก็หมายความว่า break ออกจากบล็อกตรงนี้ คราวนี้ถ้าเป็น continue แล้วครับ continue จะหมายความว่า ถ้าสมมุติว่า i เท่ากับ หก เนี่ยนะ ไม่ต้องทำการไม่ต้องทำ section ส่วนที่เหลือของ for นะครับ ให้ข้ามไปเลย ให้ข้ามไปหา next iteration ใหม่เลย หมายถึงว่า loop ถัดไปเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าหมายความว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอมันเป็น หก เสร็จ มันจะไม่ print นะครับ มันก็จะ continue ไปหาก็คือกลับตรงนี้ แต่ว่ามันยังไม่ออกจาก for loop นะครับผม โอเค ถ้าสมมติว่าผมจะมี for อีกอันหนึ่ง ในที่นี้ก็จะเป็น j นะครับ ถ้า j ของผมเนี่ยเท่ากับ ศูนย์ j น้อยกว่า สอง j plus plus แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะเอา for ตรงนี้มาไว้ในตรงนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น จะลองรันดูนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ ผมพอ print ตรงนี้ผมจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพื่อเราจะได้ดูง่ายๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็น หก เนี่ย มันมันก็จะไม่ทำงาน มันก็จะ continue ก็คือไปอันใหม่แล้วตรงนี้ตรงนี้เราเข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือมันจะเป็นนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น break break นะครับ มันจะ break เฉพาะแต่ for ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ break เฉพาะ มันไม่ break for ข้างนอกนะครับ มัน break เฉพาะ for ของมันเองนะครับ เห็นไหมครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือออกจาก loop ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันมันก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เห็นปะพอขึ้นบรรทัดใหม่ ก็เริ่มใหม่อีกทีนึง ซึ่งก็คือตอนนี้ j เท่ากับ สอง โอเคครับผม แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่รุ่นหน้า สวัสดีครับ